ใส่ชุดไม่เหมือนเขานะฮะ
อ่า
โอเคโอเค
ครับผม อ่าจาก The Voice ซีซั่นสามครับผมก็อยู่ในค่าย ไอ แอม ครับผม
ครับ
ครับ อ่า
ครับผมส่วนผมนะครับ Best The Voice Season สี่นะครับ ล่าสุดที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ครับ
ก็จาก I am เช่นกันนะครับ วันนี้ก็มา on tour กันนะฮะ
ครับผม
หวังว่าเราจะให้ความสุขกับทุกท่านได้อย่างสะสมนะฮะ
โอ้โห ไม่มากก็น้อยก็แล้วกันนะ
ยัง
อ่าไม่มากก็น้อยนะ
ฮะ
มันเหมือนสักกลินดาวไลท์อย่างสาสมใจเลย
อ่า
เฮ้ยผมผมเคย
ทีเดียว
เออ
มาที่นี่แล้ว
นะฮะ
เคยมาที่นี่แล้วยังมีคนทักใช่มีคน
อืมออกมาที่นี่แล้วด้วยเหรอพี่
อ๋
ทักอยู่
อ่า
อ่า
อ
ก็มาให้ความสุขรอบสองกันนะฮะ
อ่า ครับแล้วมีบ้านมีบ้านอยู่ที่นี่หรือยังพี่
อันนี้ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีอ๋อโอเคโอเค
จะมีบ้านทำไมล่ะครับ
โอเคโอเค
ผมผมไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะฮะ
เออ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 ได้ได้ได้
โยงเขาเรื่องครอบครัวตลอดเลย
อ่ะ
วันนี้ก็ตั้งใจให้มาแบบว่าสนุกสนานกันนะครับยังไงใครเป็นแฟนคลับใครหรือว่าวันนี้บังเอิญผ่านมากินยังไงร่วมสนุกกันได้นะครับร้องตามกันได้แล้วก็เอ่อพูดคุยเฮฮาฮิ้วฮาวกันได้หมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
นะฮะแล้วไม่แน่เดี๋ยวโต๊ะไหนไม่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวผมลงไปหาด้วยนะครับ
อ่า
นะฮะ ผมไลฟ์ เฟซบุ๊กสดอันนี้เลยนะครับ
ดึงสายดึงสายแจ็คออกเลยแล้วก็เดินหาไปเลยนะฮะ
นะฮะ อ่าใช่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นร้องเพลงตามด้วยนะครับผมนะฮะไม่งั้นเดือดร้อนแน่นอนผมลงไปหาถึงโต๊ะแน่นอนนะฮะ
ครับ อ่า
นี่เรามีมอไซค์ด้วยนะ ไม่ต้องกลัว
โอเค
แป๊บเดียวถึงเลยนะ
อ่า
เครื่องแรงด้วยนะฮะ
โอเควันนี้เตรียมเพลงมาเยอะแยะเลยมากมายมากมายมากมายเริ่มที่พี่เบสก่อนไหม
ครับ อ่า เดี๋ยวผมขอโชว์เพลงแบบซึ้งๆก่อน
ซึ้งๆก่อนนะเพราะๆก่อนนะครับ
ซึ้งกันไปนะครับผม
ให้เข้ากับนิสัยกับหน้าตา